วันนี้พี่เอิงนะฮะได้ C Coupe มาอีกแล้วครับ เป็น C250 นะฮะ Coupe AMG Dynamic Plus นะครับผมคันนี้ภายในสีแดงไมล์น้อยมากเลยครับคันนี้ไมล์55,000 โล รถปี 2016.2017 ครับ สีดำ standard เดิมๆนะฮะหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับครับผม 1,599,000 ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้อะไรกันบ้างครับนะฮะตัวท็อปเลยครับคันนี้กระจังหน้า Diamond Grille ครับกล้อง 360 นะฮะมาพร้อมกับตัว park sensor นะครับผมเดี๋ยวมาดูรอยล้อครับล้อเนี่ยใส่ล้อนิสมานะครับผมส่วนปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มแต่งนะฮะแต่พี่เอิงคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปั๊มของ Porsche นะฮะแล้วมาดูรอบๆคันเลยครับผมโอ้โหสวยมากๆครับคันนี้นะฮะด้านบนของเขาครับเป็นหลังคาแก้วนะฮะสามารถเปิดสลูปได้เลยคันนี้ลูกค้าเก่านะฮะหรือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใส่เครื่องเสียงนะฮะโบ๊บมา เสียงเนี่ยเพราะมากพี่เอิงร้องเปิดฟังแล้วนะฮะมูลค่านะไม่ต่ำกว่า 50,000 กว่าบาทเลยนะมาดูครับออปชั่นภายในของเขาครับนี่ถ้าเป็นตัว AMG พัดครับภายในของเขาก็จะเป็นสีแดง สภาพเบาะเนี่ยสวยจัดเลยครับเพราะว่าไมล์คันนี้วิ่งมาน้อยครับประวัติคันนี้นะฮะรถเข้าศูนย์ปกติเลยนะฮะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะครับนะฮะได้คู่หน้าเลย3 mem ด้วยกันมาดูพวงมาลัยครับ AMG นะฮะพวงมาลัย3ก้านนะครับก็จะมีตัวนะฮะ Power Shift นะฮะหรือว่าตัวเล่นเกียร์นะครับผมพวงมาลัยก็จะมี multifunction นะฮะแล้วมาดูครับคันนี้ก็ได้นะฮะปุ่ม Push Start มาดูหน้าจอครับหน้าจอนะจะเป็นหน้าจอตัวเล็กอยู่นะฮะถ้าใครอยากจะเชื่อม Apple CarPlay พี่แนะนำว่านะฮะให้ไปเปลี่ยนหน้าจอนะฮะเป็นจอ Android นะฮะณตอนนี้เนี่ยไปเปลี่ยนที่นะศูนย์ประดับยนต์เนี่ยโอ้โหได้แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะสามารถเล่นคู่กับตัว iDrive TabPad ได้ปกติเลยนะครับผมมาดูครับอุณหภูมิของแอร์นะฮะแยกซ้ายและขวาให้นะครับผมโหมดการขับครับ5โหมดเหมือนเดิมครับผมนะไม่ว่าจะเป็น Drive Wheel Dual Sport บวก Sport Comfort หรือว่า Eco ครับได้ครบเลยนะฮะคันนี้สวยจัดๆเลยลูกค้าเก่าครับเคลือบแก้วมาให้อย่างเงาเลยนะฮะนี่ครับทั้งล้อทั้งปั๊มนะฮะใส่มาให้ครบๆเลยเดี๋ยวเพิ่งพาดูรอบๆคันครับมาดูด้านท้ายครับตัว C Coupe นะฮะตัวนี้ที่พี่ต้องบอกก่อนนะฮะ W205 C Coupe มีด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะฮะเป็น C200 Coupe C250 Coupe แล้วก็ C300 Cabrio นะฮะตัวนี้ดีกรีก็คือได้ตัวกลางเลยนะฮะตัวนี้ก็เรียกแรงม้าได้เยอะกว่าตัว 200 แน่นอนครับผมมาดูครับตัว AMG นะฮะชุดแต่งท้ายเนี่ยเป็นตัว AMG เซนเซอร์นะฮะได้ฝาท้ายไฟฟ้าในกล้องถอยหลังครับสีสันนะฮะเต็มหมดนะครับผมนี่ครับสีสันเดิมๆ standard มากๆเลยเดี๋ยวมาดูด้านข้างครับด้านข้างนะฮะสีสันเต็มลายล้อครับไม่เป็นลายนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับห้องเครื่องครับว่าแห้งขนาดไหนนะครับผมมาเลยครับตอนนี้เพิ่งเปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วคานหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับผมนี่ครับแผงกันทำความร้อนอยู่ครบรอยซีลรอยแนวยาครับเดิมๆหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดนะฮะหัวน็อตแก้มซ้ายขวาเดิมๆห้องเครื่องนี่แห้งจัดจริงๆครับคันนี้สวยมากๆเลยราคาครับ 1,599,000 ครับใครอยากจะจับจองนะฮะไม่น้อยๆนะฮะได้ตัวพลัดภายในสีแดงครับผมคันนี้ต้องรีบเลยครับผมวันนี้เพียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.